นี่คือเส้นทางตามหาหนึ่งแสนเพชรในหนึ่งวันหรือเปล่าวะ เออเอาจริงๆก็ไม่ใช่หนึ่งวันนะครับก็หลายวันอยู่นะฮะตีกลมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ สักอืม สองวันมั้งครับผม <laughs> เป็นแสนเลยพี่ ก็แน่นอนนะครับผมว่าผมจะเก็บไว้ให้สุ่ม secret ในอัปเดตหน้า หรือจะสุ่มไปเลยดีล่ะครับ ทุกคนทุกคนคิดว่าไงฮะ หลายคนในกลุ่มสมาชิกก็บอกผมว่าพี่ก็เก็บไว้สุ่มอัปเดตหน้าเลยสิครับเปิด secret มันจะมีสองตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีสองตัวก็ดีสิครับผม ผมจะถลุงไหมให้เรียบไปเลย ไม่รู้ว่าหนึ่งแสนจะออกหรือเปล่า และนี่ก็คือเส้นทาง ตากว่าทุยการตามหาเพชร หนึ่งแสนเพชรภายในหนึ่งวันดูวิดีโอนี้อยู่ และยังไม่กดปุ่มไลค์กดปุ่ม subscribe แล้วก็ ผม จะส่งจิโกะไป ตุ๋ยคุณที่บ้าน <laughs> แม่งโคตรเกย์เลย fuck เส้นทางของผมการหาเพชรไม่ยากนัก ผมก็แค่งัด Tiny Task ขึ้นมา และทำการเปิด auto skip ใน Infinity และก็หลับพับยาวไปเลยครับ <laughs> แป๊บเดียวก็หวานกันเพียบแล้วล่ะครับน้องๆ แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิครับ ในการที่จะได้หนึ่งแสนมาในครอบครองภายใน หนึ่งวัน ผมไม่ได้โม้นะ มันจริงๆนะครับ ผม เอ เอฟ เค ไปแล้วหนึ่งวันเต็มๆ และก็มาดูกันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ และผมจะต้องมาเก็บที่อีกเอ้ยเอ้ยทุยอีกเท่าไหร่ มาดู เออคลิปสอน เอ เอฟ เค น่ะ อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าใครอยากถามว่าพี่ เอ เอฟ เค ยังไง ด้านบนเลยครับผม
Two hours later.
และผมก็เปิดจอมาดูอีกที ปรากฏว่าผมมี หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ครับทุกคน เย้ ใช่แล้วครับผม ผมมีเพชรทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ครับทุกคน ก่อนอื่นก็เพิ่มนะความสว่างของหน้าจอก่อน เพิ่มความสว่างของพื้นหลัง เพื่อให้ภาพนั้นคมชัดและเข้มขึ้นนะครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวก็หาเกมนี้ผมปรับภาพกากเกิน ใช่แล้วครับในช่วง เอ เอฟ เค นะเราควรที่จะปรับภาพกากนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องปรับภาพเอิดมานะครับผม ใช่แล้วครับ เราจะมาหาต่อกันดีกว่าครับผมว่าจนจะถึงแสนนั้น เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับทุกคน <laughs> เอาจริงนะมันก็เยอะอยู่ บิวปากรช็อปมีบริการเติม Robux แท้ ปลอดภัยแน่นอนส่งไว หายห่วงครับทุกคน มาใหม่นะจ๊ะสดๆ บริการจำหน่ายไก่เพชร map Anime Vanguards สุดตรึง เฮ้ย ซื้อไปสุ่มกันแบบมันๆได้เลยนะครับ ตัวรับแตกกระจุยแน่นอนงานเนี้ยแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย ยู จี Phone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมา reroll กันก่อนนะครับเพื่อจะได้อะไรดีๆในทุกๆวัน ใช่แล้วผม reroll แบบนี้ในทุกๆวันเลยครับทุกคน <laughs> เพื่อผมจะได้ออก ศูนย์จุดหนึ่ง กับเขาบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยสัมผัสมาเลยนะครับผม โอ้ยเขาแข็งๆเอ้ยระยะ เอ้ยนักวิชาการเพิ่มค่าประสบการณ์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตายเถอะ เอาไปทำไมวะเนี่ยเฮ้ยในจังหวะนี้ผมก็ต้องมารีต่อครับผม ระดับนักวิชาการนี้มันกรี้เกินไปว่าออฟไกลๆยังอื่นๆยังดีกว่าให้ตาย เฮ้ย ไอ้เชี่ยได้นักวิชาการเบิ้ลสองรอบ พระเจ้า มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โห บอกคำเดียวครับว่าเกิดติดต่อกันเบิ้ลแบบติดๆแถมออฟเหมือนกันอีกต่างหาก ผมก็เลยย้ายไปที่ตัวอื่นก่อน เพื่อมันจะฟุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย ได้ออฟตังมาอีกทั้งที่มันก็ออกยากพอสมควรนะออฟเนี่ย หรือเปล่าวะเราอยู่ตัวออกง่ายง่ายเออ มันสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันง่ายใช่ไหมเนี่ยตายเถอะทำไมอันอื่นๆนั้น มันไม่ออกมาที่มันดีกว่านี้ แบบระยะไกลๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยที่มันดีกว่าเงินนะตายเถอะ และตอนนี้ผมต้องคุ้นคิดอีกครั้ง ในการที่จะรีมันอีกรอบ เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์ เออโอ้ยเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฟ้า damage สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่า ไอออฟวิชาการเมื่อกี้ที่มันเพิ่มแค่เลเวลของตัวละคร เฮ้ย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวผมมาดูอีโวกันดีกว่าครับ ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมจะทำนั้น ผมจะทำตัวนี้ แต่ทว่า โอ้พระเจ้า พระเจ้ามันขาดเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าผมทำตัวนี้ไปได้ มันจะเพิ่มระยะการโจมตีของผมขึ้นไปอีก มันเป็น support ที่ดีมากเลยทีเดียวครับในตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มี support ตัวอื่นแล้วครับ ตัวมันเลยดี <laughs> ใช่มันมีตัวเดียวครับ มันก็เลยดี ให้ตายเถอะ เฮ้ย ก่อนอื่นย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่า ไม่งั้นเผื่อมันจะเกลือ เฮ้ย ก็ stream ทุกวันนะครับผม ทุกวันในช่วงเย็นนะฮะ บางทีก็ไม่ stream นะครับผม ก็ติดตาม stream มาได้นะครับ <laughs> หรือว่าเอาคิมาให้พี่ก็ได้นะ พี่ชอบเอาละครับตอนนี้ครับผมจากการที่ผมชอบคริ มันจะมาหรือไม่ไปดู เฮ้ย ให้ตายเถอะซาร่า <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมคิดว่ากดรัวๆ มันก็ยังคงไม่มีอะไรออกมาหรอกมั้งเนี่ย ถ้าผมมันจะเกลือขนาดนี้ ผมก็เลยเลือกตัวนี้แล้วใส่ไปก่อน โอ้โห แม่งกี้กว่าเดิม โอ้ ให้ตายเถอะ ผมกดไปรัวๆจนหมดตูด แต่ไม่ได้ที่อะไรเลยนะฮะ จงจำเอาไว้ว่า เราควรที่จะรีเซิร์ฟทุกครั้งในการสุ่ม แล้วก็เข้ามาใน Infinity เพื่อทำการเก็บเพชรอย่างต่อเนื่องเพราะใน Infinity นั้นเพชรอย่างเยอะเรามาดูกันครับว่าเราจะจบ wave ที่เท่าไหร่แบบตึงๆ wave ที่ สี่สิบแปด กับเพชรที่ได้มาถึงหกร้อยเจ็ดสิบห้า เม็ดกันเลยทีเดียวว้า อย่างเยอะเออของจริงจัดและจังหวะนี้แหละครับที่เราจะได้บ้านแตกอย่างแน่นอนพอเลือดสองล้านสี่แสน damage สองร้อยจะเอา damage ตีแหละครับพี่ <laughs> แต่ละตัวผมแม่ง damage กีกี้ทั้งนั้นเลยและจังหวะนี้ผมก็ลาก่อนกับบ้านสุดที่รัก <laughs> ได้เพชรมาถึงหกร้อยเก้าสิบกันเลยทีเดียว หวานเจี๊ยบถ้าผมลงไปเรื่อยๆแบบนี้ผมอาจจะรวยเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> ลุยกันต่อที่ฟ้ารออะไรทางหนึ่งที่ สายขยันควรมีนะครับเมื่อกี้คือ Infinity เนี่ยมันทางสายขี้เกียจนะรู้ไหม <laughs> คือการเคลียร์ story ทั้งหมดที่มันอยู่ในเนใช่แล้วครับผมการเคลียร์ story ระดับ ฝันร้ายหรือระดับยากนั่นเองนะครับผมผมยังไม่เคลียร์เลยสักด่านถ้าเราเคลียร์ฝันร้ายทั้งหมดทั้งแผงนี้ไปแล้วก็เราก็จะมี reroll ใช้แบบเบิ่มๆแถมยังไม่พอมีเพชรใช้อีกเบิ่มๆอีกด้วยอาจจะหวานเจี๊ยบเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เลยทำการที่จะเคลียร์พวกด่านระดับยากนี้ไปให้หมดทุกด่าน และมาดูเพชรกันครับว่าเราจะได้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่แบบหวานเจี๊ยบ <laughs> คำมาพ่อมาเลย และหลังจากนั้นผมก็พยายามเคลียร์ทุกอย่างอย่างรวดเร็วและว่องไวสุดๆเท่าที่ผมจะเป็นไปได้ถ้าผมไม่เร่งวิดีโอคลิปขนาดนี้รับรองคลิปนี้อาจจะยาวนานถึงแปดสิบชั่วโมงก็เป็นได้ มันคือฝันร้ายของทุกคน ที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่และมันยาวนานเกินไปใช่แล้วครับเออ ไอ้เหี้ยลงไปลงมาไม่มาอยู่ในอินด่านฝันร้ายได้ไงวะเนี่ยใช่แล้วครับผมมาอยู่ในอินอีกรอบจากการโจมตีของผมอันแสนรุนแรงแล้วผมก็บ้านแตก <laughs> แต่ผมได้มาหกร้อยหกสิบเพชรกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหวานเจี๊ยบอยู่ เอาจริงและจังหวะนี้ผมก็กลับเข้าสู่ล็อบบี้ในรอบสิบปีที่ผมทำการไปเคลียร์ story ด่านยากทั้งหมด แต่ไม่ทั้งหมดอะแค่ด่านเออดราก้อนบอลนะ <laughs> ใช่แล้วครับผมแค่เคลียร์ด่านดราก้อนบอลเฉยๆนะครับผมยังไม่ทั้งหมดนะครับ ถ้าผมเคลียร์ทั้งหมดผมอาจจะรวยแบบรวดเร็วตอนนี้ผมมือ หกหมื่นสี่พัน แล้วผมก็เลยรับของทั้งหมดแถมมีเมฆสีทองอีกด้วยเราจะได้ไปอีก หนึ่งพัน และ reroll อีกมากมายที่มันอยู่ตรงนี้เราก็เลยรับให้หมดกันเลยทีเดียวเฮ้ยแบบนี้มันก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งที่เราจะได้เพชรและเราจะได้เพชรทุกด่านด้วยใช่แล้วครับเราได้เพชรทุกด่านมาแล้วเนี่ยเราจะลังจะได้ reroll อีกด้วยนะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบและจังหวะนี้เลยครับในการที่ย้ายเซิร์ฟทุกครั้งเราควรที่จะไปสุ่มทุกครั้งเพื่อดวงในรอบนี้เราจะฟลุกบ้าง กะเขาอะนะที่อ่านเลยนี่หว่าขอลองสักทีได้ไหมเนี่ยให้ตายเถอะดีๆสักเบิ่มๆดีๆ <laughs> ไอ้เหี้ยกิกกี้เจ็ดเอ้ยและจังหวะนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเสี่ยงตัวนี้เท่าไหร่แต่ผมอยากได้ออฟมันจริงๆระยะมาอีกแล้วละนี่และจังหวะนี้ผมได้ออกเข้าใหม่เรื่อยๆเพื่อจะใส่ตัวละครอื่นๆให้มันดีกว่านี้เช่นกัน อ่าจะปั๊บโอ้โหระยะสองให้ตายเถอะ แต่จังหวะนี้ผมคิดว่าดวงผมจะไม่ไหวอีกแล้ว ใช่แล้วครับผมผมควรที่จะ ไปลงต่อดิครับรออะไร ก่อนที่จะไปลงต่อผมก็มาลงหา status กันก่อนเพราะว่าผมฆ่ามาเยอะมากๆมันได้ฆ่ามา ห้าพัน แม่งล่อไปสามหมื่นกันเลยทีเดียวการรีครั้งเดียวก็จะพุ่งไประดับ A กันเลยทีเดียวแบบทุกตัวเพราะว่า เราเก็บแต้มการฆ่าเนี่ยไว้หมดแล้วยังไงล่ะครับ <laughs> ถ้าเราเก็บแต้มการฆ่าแล้วเราก็มารีแบบนี้เรื่อยๆ stack ของมันก็จะพุ่งขึ้นไปแบบเรื่อยๆและรัวๆเออใครรีไปแล้ว stack ลงบ้างแหละครับผมก็บอกกันได้นะฮะผมก็เลยไล่รี stack ทุกตัว ให้มันเป็น A ทั้งหมดอันนี้ฆ่าไป แปดหมื่น เลยเนี่ยแม่งโคตรเยอะ โอ้โหพระเจ้าในจังหวะนี้ผมก็รีให้หมดทุกตัวเลยครับ <laughs> ทุกครั้งก็จะได้ A แบบนี้เลยทั้งแถบเดี๋ยวเราไปเก็บมาอีกเราก็จะได้ S พอไปเก็บมาอีกเราก็จะได้ Z ยังไงล่ะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบตอนนั้นผมก็ทำการเคลียร์แบบรวดเร็วและทั้งใจสุดๆในการเคลียร์ไปแต่ละด่านแบบรวดเร็วจนคุณแทบจะมองตาไม่ทันกันเลยทีเดียวเพราะใช่แล้วผมเล่นวิดีโอคลิปนี้แบบเร็ว speed คูณร้อยเพื่อให้คุณนั้นมองแทบไม่ทัน <laughs> ผมลุกทุกอย่างอย่างบ้าคลั่งทุกด่านอย่างบ้าคลั่งคลั่งแล้วคลั่งอีกคลั่งคลั่งและและหลังจากนั้นด่านสุดท้ายก็ได้จบลงครับทุกคนโอ้โหเราจะได้เพชรแต่ละรอบเนี่ยไปสองร้อยสี่สิบเม็ดกันเลยทีเดียว โอ้หวานเจี๊ยบทุกรอบกันเลยทีเดียวครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่พอนะฮะพอกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยเรายังมีรีโรให้รับอีกและเพชรอีกตั้ง หนึ่งพัน หวานเจี๊ยบไปกันเลยทีเดียวรับทั้งหมดไปดีครับเราจะได้เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน แล้วก็ได้สัตว์ขี่สุดอันตรายมาอีกหนึ่งตัวและ reroll อีกห้าเม็ด และ reroll ทั้งหมดที่มันอยู่ตรงแผงนี้ที่ยังไม่ไล่รับอีกนะครับโอ้โหลิ้นพันและตอนนี้ ผมเนี่ยมีเพชรเด้งขึ้นมาเป็น หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ กันเลยทีเดียวและ reroll อีกมากมาย <laughs> ไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยและหลังจากนั้นเราจะเอา reroll พวกนี้ไปสุ่มก่อน เพื่อชัยชนะของเราบางครั้งมันอาจจะมาในรอบนี้ก็ได้นะจริง <laughs> พอดีมีเบิ้มมาครับน้องๆและจังหวะนี้เราจะต้องไปเคลียร์ด่านนี้ไปอีกให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราก็จะรับอีก หนึ่งพัน เราก็จะมีอีก หนึ่งหมื่น และก็ทุกด่านที่มันอยู่ในนี้ และยากไปอีกก็คือพารากอนนั่นเองนะครับแต่ก็คงยังไม่เคลียร์หรอกมั้งให้ตายเถอะคงไม่เคลียร์ก็ถึงแสนแล้วจริง ก็เคลียร์ทุก quest นะครับแล้วก็ไปนั่ง เอ เอฟ เค อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะถึงแสนเพชรแล้วนะครับทุกคนไม่น่ายากเท่าไหร่นะเอาจริง <laughs> ลุยดิครับรออะไรและตอนนี้เวลาในการบวกยกตะกุหาของผมได้เร่งขึ้นแบบรวดเร็วและว่องไวสุดๆคุณแทบจะมองตามไม่ทันกันเลยทีเดียวผมก็มองไม่ทันเหมือนกัน และหลังจากนั้นเราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆแบบรวดเร็วแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะเจอบอสนะนะนี่เราบอสหรือยังวะเนี่ยมองไม่ทันจริงๆ และหลังจากนี้ก็น่าจะบอสแล้วในด่านที่หก กับการเคลียร์รูปปั้นจริงๆแม่งคนแบกเราก็ตึงจริงๆนะ <laughs> ไม่ต้องเคลียร์รูปปั้นเลยกับการเคลียร์รูปปั้นกับผมแทบจะไม่ได้กระดิกนิ้วกันเลยทีเดียวอ้าวมันอยู่ตรงนั้นนี่ เอ้ยแต่ว่ามีคนตีอยู่แล้วให้ตายเถอะรูปปั้นจะแตกแต่ผมก็ช่วยสนับสนุนอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า damage ของผมน่าจะเบาอย่างปุยนุ่นเลยทีเดียว หวานเจี๊ยบ ปุยว่าเนี่ยให้ รู้สึกเบาเกินที่ออกมา ออกมาตอนไหนวะ อ้าว บอสตายไปแล้ว ผมยังไม่เห็นหน้ามันเลยให้ตายเถอะและตอนนี้บอสตัวระเบิดไปตอนไหนไม่รู้ภายในหกห้านาทีสี่วินาที โอ้โหไวเกินนะฮะ ก็คนแบกมันตึงอะครับน้องๆและจังหวะนี้เรามีเพชรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กันเอ้า ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เม็ดกันเลยทีเดียวกับรีโรที่กำลังเพิ่มทวีความรุนแรงอยู่ในกระเป๋าผมโคตรเยอะ เพื่อจะเอาไว้ถลุงครับแบบหนุหนำไม่เกรงใจใครและจังหวะนี้เราจะได้อัพ ศูนย์จุดหนึ่ง มาหรือเปล่าไปดู <laughs> โอ้โหก็จะรีโหลทุกครั้งเราก็ต้องบนบานศาลกล่าวทุกครั้งเพื่อจะบันจะออกบ้างบางครั้งอะนะสามสิบสี่อันไปจัดไป โอ้โห สักทีได้ไหมเนี่ย แต่ละอันที่ออกนี่คือแบบกี้กี้โอ้ยผมขอระยะสามเหมือนเดิมได้ไหมครับ ขอระยะสามเหมือนเดิมเท่านั้นน่ะโอ้โหบอลเป็นสามแม่งรีไปรีมาแม่งเกลือล้วนๆเลย <laughs> จะรับไม่ได้กันเลยทีเดียวครับตอนนี้ โอ้โหไม่รู้ว่าจะตัวอะไรอ่ะตัวอื่นมันก็ออฟดีอยู่แล้วยกเว้นตัวนี้เนี่ยออกมาแล้วเว้ย ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะโอ้โหนักวิชาการ พระเจ้าไปทำอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะก็คือเอาไปก่อนแล้วกันนะครับถือว่าเลเวลมันจะเต็มแล้วก็เหอะอ้าว หรือว่าเต็มห้าสิบแล้วตูจะเอามาทำไมฟะ เฮ้ยผมตอนนี้ผมก็สองจิตสองใจว่าจะเก็บ reroll ไว้ก่อนหรือว่าจะสมนักวิชาการทิ้งไปเลย เฮ้ย ผมจะปวดผมคิดไม่ได้จริงๆครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าผมควรจะทำยังไง กับโกคูแบล็คพิงแอลเลยอเติร์ดเติร์ดเติร์ดเอ็มดีบีบีดับเบิล แม่งโคตรมั่วเลยให้ตายและนี่ก็คือก้อนเม็ดเงินอีกก้อนหนึ่ง นั่นคือชุดสะสมเย่ เย่ได้เพชรมาแล้วตอนนี้เป็น เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบ แล้วล่ะครับผมเอาละครับทุกคนครับ เรามาดูกันว่า เราจะไปหาเพชรตรงไหนได้อีกนะครับทุกคน เฮ้ย ลุย และนี่อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เรารวยอีกรอบเออเฮ้ยได้มาเก้าสิบเม็ดให้ตายเถอะ ตัวรับไปหมดแล้วนี่หว่า ตอนนี้เราแทบจะไม่มีทางเลือกแล้วครับ ที่จะไป หากิลกาแมสตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนี่หว่าขอดูอีกทีได้ไหมโอ้ย ทางสิบมันก็ไม่มีแล้วจริง แล้วไปดูตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีนะครับ ตรงคาคาชิ และก็เหลือที่เดียวแล้วที่เราจะรวยทางลัดกันเลยทีเดียวนี่ก็คือตัวละครที่ผมจะเต็มใจที่จะแลกกับเขากับการภารกิจในแต่ละเลเวลทำให้คุณนั้นรวยขึ้นนะครับผม กิลกาแม ใช่แล้วครับผมตัวละครตัวนี้จะทำให้เรารวยขึ้นอย่างมหาศาลมากๆเพราะเขามี quest ให้เรารับนั่นเองนะครับผม quest ของเขาไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว quest ของเขาจะพาเรารวยแบบมหาศาลแบบคุณต้องอึ้งอ่ะครับ ลุย และนี่ก็คือหน้าตา quest แต่ละด่านของเขาที่คุณต้องอึ้งจริงๆตั้งแต่เลเวลห้าและยังไม่ได้รับเลยเลยนี่แล้วก็มี reroll อีกเบิ่มๆคือรืออีกหลายหลายอันน่ะ หวานเจี๊ยบในจังหวะนี้ผมก็แลกไปเลยสี่ร้อยแล้วก็สไลด์ไปเร็วสิบ ห้าร้อยห้าสิบ <laughs> อิ่มอิ่มและอีกเจ็ดร้อย ว้าวหวานเจี๊ยบและก็อีกแปดร้อยห้าสิบ โอ้โหไม่ธรรมดาอีก หนึ่งพัน <laughs> และอีกพันหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหหวานเจี๊ยบหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบและ หนึ่งพันหกร้อยยังไม่พอยังมีหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และยังไม่พอไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อยและเกือบจะได้อีกแล้วครับอีก สองพันห้าสิบ ก็ไม่เป็นไรครับเวลยังไม่ถึงเวลอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วครับดังนั้น และตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ และยังไม่พอเรายังมี quest อีกด้วยกับ quest ประจำวันอีกสามร้อยเมตร quest ประจำวันอีกเจ็ดสิบห้า quest ประจำวันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ quest ประจำวันล้างอีกหนึ่งร้อยสิบห้า กลายเป็น แปดหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า และไล่ดู quest อื่นก็มีให้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และลองไล่ดูแล้วไม่น่าจะมีแล้วล่ะครับน้องๆ <laughs> เอาละไงและจังหวะนี้หนทางเดียวที่เราจะไปถึงแสนได้ก็คือ Infinity ที่เราจะต้อง Infinity เล่น auto ไปเรื่อยๆจนกว่า คุณนั้นจะถึงหนึ่งแสนไปดูกันดีกว่าครับว่าจะตึงแค่ไหน <laughs> พารากอนคงไว้ก่อนไหมเนี่ย เอ้ยหันมาลง Infinity ด่านนี้บ้างผมมันจะฟูเฟี้ยวฟูเฝากันนะเดี๋ยวผมก็ทำการ auto skip แบบรัวๆและรวดเร็วและต้องไวสุดๆบอกกันเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่กับด่านนี้นี่ก็คือเส้นทางตามหาเพชรไปในหนึ่งวันนะครับผมบอกกับเดียวว่าตามหาเพชรเป็นหวานเจี๊ยบโอ้ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยห้าครับผม ไม่ธรรมดาจังหวะนี้ ก็มีเพชรเป็นแสนแล้วครับน้องๆยังไงก็รอ stream เปิดสุ่มแบบตึงๆได้เลยนะครับหรือว่าจะอัปเดตหน้าดีวะเนี่ย อัปเดตนี้น่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อัปเดตหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> จินเกชอบร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกองใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียว เอ้าหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ยบอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอนแทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษวิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับแล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลยหรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม